สบายตัวแล้วบัดนี้ เอาเลย 1 2 3 4 5 5,000ติดจานกับเซอร์วิสเนาะๆเลย แต่ว่า สิให้เมียเบิดถึง 5,000 บ่ได้ ต้องเก็บไว้สำรอง เพราะว่ามื้อแลง นัดบักแจ็คไว้ ต้องให้เมีย 2,000 เข้าไป อีก 3,000 ไว้ใส่ดีเนาะ ไว้ในตู้เสื้อผ้าก็หาเห็น ไว้ในตุ๊กตาก็หาเห็น เอาไว้ใส่ สาธุ ก็เหลือหลวงพ่อองค์เดียวนี่ล่ะ ที่เป็นที่พึ่งทางใจของลูก จังใดกะ ให้ฝากไว้จัก 2,000 เด้อ สาธุ พันนี้ ต้องเก็บไว้สำรอง ไอ้จัก บ่เคยรู้สึกสบายใจจังซี่มาก่อน
เอ็ดหยัง
บ่ได้เสื่องหยังเลยล่ะ
เสื่องหยัง
บ่ได้เสื่องหยัง
ว่าเสื่องหยัง
ไผที่เสื่องหยัง
คือว่าเขาว่าเสื่องเสื่องหยัง
บ่มีหยัง
บ่ได้เสื่อง
บ่มาหาเสื้อซื่อๆว่าสิใส่ชุดใดไปนัดบักแจ็คไปมื้อแลง
แจ็คอีกล่ะ
แจ็ค
คำมาแรงมาล่ะแจ็คคำมาแรงมาล่ะแจ็ค
เออก็ไปหาบักแจ็ค
ใส่คือว่าไปทำงานใส่เงิน
โอ้ นี่ดิ
มา
2,000 เตรียมไว้แล้ว
2,000
แม่น
คือว่าไปติด4-5 จานพุ้น
ฟ้ามันครึ้มฝนที่ตกติดบ่ได้ก็เลยเลื่อนมันเป็นมื้ออื่น
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นหาเรื่องออกจากบ้านแม่นตัวเอาเงินบ่
บ่กล้าไผสิกล้าเสียเงินลูกเงินเมีย
2,000แท้นะ
แท้
2,000แท้นะ
แม่น
บ่ได้เสื่องนะ
บ่
บ่ได้เสื่องนะ
บ่
บ่ได้เสื่องนะ
บ่
มีประวัตินะ
ประวัติหยังอีก
เทื่อก่อนนี่ในตู้นี่ เทื่อต่อมาอีกในตุ๊กตานี่ ล่าสุดนี่หลังตู้นี่ล่าสุดหลังตู้
อันนั้นมันความเก่าความหลังสิไปเว้าพื้นมันเฮ็ดหยังมันผ่านมาแล้ว
เลิกแล้วนะ
เลิกแล้ว
2,000จริงๆนะ โอเคเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วนะ ไปเอา ถุงดำมาค่อยๆเอาอันนี้มาพร้อมเอาไม้กวาดขนไก่มาพร้อมเอามา
โอ้
เอามา
ใกล้ๆนึงกับบ่จิบเองมีแต่ใส่กับใส่
เอามาไปเอาถุงดำมานี่ไปเอาถุงดำไปเอา
เจ้าสิเอามาเฮ็ดหยัง
ค่อยจะทำความสะอาดห้องมือนี่ค่อยทำความสะอาดห้องทำความสะอาดหิ้งพระพร้อม
เย้ย
ไปเอามาถุงดำ
เจ้าสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ค่อยอารมณ์ดีค่อยได้เงิน 2,000 2,000 ผัวเอาเฮ้อนี่ผัวสุดที่รักเอาเฮ้อนี่ไปเอามาไปเอามาไป
หลวงพ่อ นิ่งๆเด้อ อย่าปากเด้อ
โอ้ หลวงพ่อ สาธุเด้อหลวงพ่อเด้อคือโทษคือยากแท้ลูกมาปัดกวาดหิ้งมือนี่ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงมีเงินใส่หลายๆช่วงนี้ผัวไปเฮ็ดงานกะฝนตก ขึ้นหลังคาบ่ได้ ติดจานบ่ได้ ขอให้โชคให้มานเด้อหลวงพ่อเอ้ย ที่พึ่งทางใจสุดท้ายแล้ว โอ้ยฝุ่นหลายแท้ เบิ่งดู โอ้ยบ่ปัดบ่กวาดจากเถื่อได้นี่เนาะ เฮ้ย ล้างสักก่อนล้างสักก่อนล้างสักก่อนเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อีหลีศักดิ์สิทธิ์อีหลีเขาพูดอะไรจ้าโอ้สาธุสาธุ โอ้ยมันขออีหลีขออีหลีขอมือนี่ขอโศกขอลาบกันได้โศกได้ลาบเนาะโอ้ศักดิ์สิทธิ์อีหลีศักดิ์สิทธิ์อีหลีทุจ้าทุจ้า โอ้ อารมณ์ดีไอ้บอย ไอ้บอยได้ระเบิดถุงขยะนะ ไอ้บอย
ได้แล้วครับ
เป็นคือสาเธอเดี๋ยวนี้เอ้าเอ็ดซะ มือนี่
เอ้า
ค่อยพอแล้ว
คือบ่เฮ็ดต่อ คือดิเศร้าเฮ็ด
ค่อยหมาน
ไปหมานมาแต่ไส
เจ้าค่อยๆจักบาทเมื่อกี้ดิ
2,000
2,000นี่เนาะ 2,000นี่ของเจ้าเนาะ แล้วก็ค่อยขอพรกับหลวงพ่อเมื่อกี้นี่ค่อยขอโศกขอลาภหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แห้งแห้งว่าแล้วกะศักดิ์สิทธิ์แห้งหลวงพ่อก็ค่อยๆอีก 2,000 นี่เป็น 4,000
4,000
เออ
เย้
เจ้าเอ็ดต่อเด้อ ค่อยไปอาบน้ำค่อยไปธุระ เอ็ดต่อเลยเด้อฝากเอ็ดให้มันแล้วเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
หลวงพ่อ เจ้าสิมาศักดิ์สิทธิ์หยังมื้อนี้ ข่อยบอกว่าให้นิ่งไว้นิ่งไว้ เบิดเลยข่อย ดีแต่ยังรักไว้อยู่1,000